สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok วันนี้จะมาแคสปลาสากนะครับ ที่สะพานปลาบางสะพานเหมือนเดิม
โอ้โห ล่อหอยอ้อนนมไปมวยมัน โน่โน่ไปนู้นเลยนู่น อะไรนะ
ไล่กระบอกหรือเปล่า
นั่นแหละไปนู้นเลย
ลองตีมาได้สักพักแล้วครับ แต่ก็ยังเงียบอยู่ ยังไม่มีปลาตัวไหนมาไล่เลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อตัวใหม่ดูครับ เพิ่งได้มาวันนี้เอง
ทำไมมันไม่ตก
เหยื่อตัวใหม่ที่ซื้อมาสีเขียวตองอ่อนนะครับ และเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะได้ผลหรือไม่
เขียวหมดทีนี้มันเรียกไม่ถูกเลย
เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
ระวังนะ
อยู่ในรถอะไปเอาสิ
ระวังเอ้ยระวังนะระวังนะอ่ะ
ขอกันนะ
สบายใจเข้าแล้วเข้า
ไปก่อนเลย ไป อย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวล้ม
โอ้ ตัวสวยด้วยเว้ย
อุ้ยขอโดนคนแรก บอกว่าอยู่ในรถ รถเสียแม่จะอยู่ที่รถคนอื่นเหรอ เอาไว้ใส่ชุดไป ฮะ บอกว่าอยู่หน้ารถ
หลุดแม่งเอ้ย เฮ้ยหลุด เฮ้ย เรียบร้อย
ขาด
ขาด
เอ้ย
สวยครับงานนี้ เหยื่อตัวใหม่ลงน้ำได้ไม่กี่ที ขาดไปเสร็จแล้วครับ ปลาก็ไม่ได้
ไอคนที่จะขาดไม่ขาดไอคนที่ไม่คิดจะขาดแต่ขาด ขาด
เขียวจริงนะ
จริง
ต้องกลับมาใช้เหยื่อสีชมพูตัวเก่งแล้วครับ
ผมไม่กล้าวัดอ่ะมันดึงมาเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาเดินเอาไป ไปไหนไหม สองแล้ว เอ๊ะนะบอยตีอะเปาตัวแรกได้แล้ว
ติดปะ
กัดคนแรกบึ๊ดบึ๊ด อุ้ย
โอ้ยหลุดเฮ้ยอยู่อยู่
ยังอยู่ยังอยู่ปลาวิ่งเนาะปลาวิ่งเนาะ
โอ้
ผมพี่บีมครับ เรียกอะไรก็ได้ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตามว่ะ เอาเอาเอาหัวท้ายหัวท้ายเอาจะไปตรงไหนแล้วตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอทางหน่อยขอทางหน่อย
มาแมวตัวมาแล้ว ครับครับครับ
เฮ้ย
ยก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 เลยยกเลย
ไปติ๊ก
โอ้โนโนโนหัวมานั่นมาโน่น
เร็ว ของใครอะนะ โดนเหรอ
หนึ่งตัวแล้วครับ
เตี้ยวันนี้ไม่ทาเตี้ยทำผิดหวังนะ อุ้ย อะไรอะไร ใหญ่เหรอ
ต้องรีบทำเวลาครับ
น้องแม่
เพราะฝูงปลาสากจะเข้ามากินเหยื่อที่หัวสะพานเพียงไม่นาน ก็จะย้ายที่หากินต่อไป
ซื้อวาวไปซื้อวาว
ไปไหนไปนี้ไปนี้ป่ะ
ตรงนี้
โอ้ยขึ้นนู่นหรือเปล่านะ
ปลาใหญ่ปะ อุ้ยกัดป๊อกเลย
เหี้ยกลัวหลุดว่ะ
ค่อยๆเล่นนะ
โอ้ย
อ๋อไม่ใช่หรอกมาติดขวางติดกลางตัว
โห ระวังหลุดระวังหลุด
เฮ้ย เบียร์มีเบียร์มีตำหนิมั้ง โอ้เมื่อวานนะบอยได้มาไหม
เอามีพวกปลาว่ะ
ของใครคุณแมววะ
ก่อนเละเทะเลยสัตว์ นะ เอาทีกูก่อนเละ เนี่ย
อยู่แล้วกินตอนนี้
สีเขียวเนี่ยสุดยอด
อุ้ยดีไม่เกี่ยวแขน
โอ้ยติ๊กไม่เป็นไรยังไม่คล่อมอยู่คนละข้างกันเห็นอยู่ แต่ว่าถ้ากินไม่ย้าย
ผมสั่งไว้ตัวเงิน ให้โดนผมไว้ ผมไม่ไปเอา อยู่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวไม่ไม่คล่อมไม่คล่อม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้ากัดเกินสองตัวพร้อมกันอะ
เอา
เอาแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
เออเออเอออยู่ตรงนี้
อยู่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  คู่มีคู่มีคู่มีคู่
นั่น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  ไอ้สากันที่จะอะไรล่ะ
โดนครับโดนครับโดนครับ
เฮ้ย
มามายืนใกล้ เอา เอา
มาหลุดข้างหน้านี่เองครับ
โอ
หลุดระวังหลัง้ระวังหลัง
เสียเลย
ผมก็เลี้ยวขึ้นมามายืนหลังดูดู บอกเลย
ย้ายย้ายย้าย
ย้าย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 
ไม่กัดเปิด
<laughs>
เอาเลยเอาห้าสิบบาท
เอานี่เลยถอดเลย
ผมเอาเองก็ได้
เอาถอดเลยถอดเลยถอดเลย
ผมเอาก็ด้วยก็ได้
ถอดเลยถอดเลยห้าสิบบาท
ผมว่ากัด ยังไงผมว่ากัดตัวนั้นอ่ะ
อ่ะให้ร้อยหนึ่ง
อ้าว
เอาร้อยหนึ่งบาท
อ่า
ร้อยหนึ่งบาทห้าสิบ
ถ้ากัดของผมกี่บาทมา
ทำไปทำมาเหลือสองร้อยกว่าบาทแล้ว ไหน
เมื่อกี้ผมท้ายกผมอยู่ร้อนเนี่ย
เฮ้ย พอไปขำอ่ะ
ผมไปไอ้นั่นยกเขา
นั่น นั่นนั่น
หัวเกี่ยวยกขึ้นมาโดน
นั่น นั่นนั่นอย่าย้ำเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเละ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวรถ
ดึงตึงๆพอ
น่าถ่ายคลิปว่ะ แล้วบอยอัดปะ
ไม่ทันแล้วตอนเนี้ยเอาปลาก่อน
แล้วบอยอัดอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เอาลบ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 
เอารอบ เอ้ย กัดขางับ
โอ้ย
เฮ้ยเกือบไป
เฮ้ยพอแบกมาติ๊ก
อาจจะกินไม่หนาตัวเท่าครั้งก่อนแต่ก็ยังได้กันเรื่อยๆครับ
ยัง อะไรวะโดนสองทีได้ตัวเดียว
ผมถึงแม่ที่เกี่ยวลงกันเกี่ยวสีอื่นลง
ไอ้นี่เกี่ยวมันเยอะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่น่าเลย
แล้วบอยอยู่กลาง
เฮ้ย
อย่ามาตรงนี้เต็ม
เออไหนเมื่อกี้กินงุ้ยแซม
เซ็งเลย
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อะไรวะ
ไม่ใช่แล้วแหละพี่บอย
แล้วบอยเรามาด้วยกันใช่ไหม คนละครึ่งนะ
พี่บอยเอาอีกแล้วเหรอ
เออลอยแล้ว
โอ้
สีอะไร
วันนี้ตามไม่ทัน
ต้องให้ได้
เตียบิมบอกแล้วให้เอาสีชมพูใส่ตาเบส
พันใครก็บอกว่า
โอ้ยโดน
พันกันเนี้ยเหรอ เออ
ไปฝั่งนี้
เอ้า
ฝั่งนี้ โอ้ มันกัดแล้วพี่บอย
กัดปึ๊กเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ร้อย
เอาตามมากัดข้างหน้าสิครับ
โอ้ยขึ้นไปที่รถเลยขึ้นไปที่รถเลย
เจ้าขาเตียงที่ไหนอะ สองตัวแล้วเหรอ อะไรกันวะเนี่ย โคตรแง่
อย่าให้ปอนนะเว้ยปอนเอาตัวใหญ่แล้ว
อ๋อครับเลิกตกไปต้นไปช่วยกันนะ
เฮ้ยอะไร
ต้องรีบต้องรีบตกหาค่าเหยื่อก่อนเหยื่อไปแล้วนะ
ไปอยู่นั่นเนี่ย
ก็เอางวดหน้าเอามาเพิ่มให้ตัวแล้วกันนะ
สั่งสัก สิบตัวไม่รู้มันมีให้ถึงปะ อะไรอ่ะ ของสีเขียว
เหยื่อ
สองสามวันก็มาแล้วมั้งถ้าสั่งมันนะ
สองพันสองพันสองพัน
ใครจะถ่ายเลย พรุ่งนี้เจ็บ
เอาไป เลิกห้าโมง
ไม่ไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอเดี๋ยวพรุ่งนี้กินหมูท้าเสร็จบอกครูครูครับผมไม่ไหวผมปวดท้องขอกลับบ้านครับ
น่าทำงาน
คว้าคันเบ็ดมาปุ๊บหนีมาเลย
เจ็บไหมมันตามมา
เห็นไหมมันตามมา
ไปตรงไหนวะเนี่ย ไปเฮ้ยย้ำไปย้ำ
อ๋อ
หายแล้วไปซ้ายเอาซ้าย
ปานวัดเลยทีนี้มึงเอา
ที่ผ่านมันมามันมาทางไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปนู้นหมดแล้ว หายแล้วสวยแล้ว
สวยแล้ว
ของผมอยู่บนป่ะอ๋อ
ไปไปไป
ผมอยู่บนที่หลังรถนะ
นะ
ใครวะเนี่ย
รอบหน้าตีมั้งนะ
ระวังใช้ ทางไหนวะ
มาตีเล่นนะ อุ้ยปลาใครแล้ว
อ้าว
นี่นี่ตรงนี่ปลาใครติดอยู่เนี่ยผมติดข้างนะ
โอ้โหตัวฮิต เอาเปล่า เอาเปล่าโอ้ย
งัดแล้ว
เอาเรา
เริ่มจะไม่ค่อยกินแล้วครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อที่สะท้อนแสง ยู วี ดูสักหน่อย พอฟ้าเริ่มมืดลง การใช้เหยื่อที่สะท้อนแสง ยู วี ก็น่าจะทำให้มีโอกาสที่ปลากัดเหยื่อได้มากขึ้น
ลากที่มันก็มันเนี่ยระดับตรงหน้าตัวแล้ว หวานหน้าซีดเลยวาน
เด้งเลยครับเด้งเลยจังหวะนี้
บอกแล้วว่าอย่าโม้อยู่ เอาจุยเขามั่งแล้ว กัดเลยวะ หมดเลยอะไรปิ๊ก
เงียบยาวเลยครับ สงสัยย้ายที่กันหมดแล้ว เก็บภาพซะหน่อยครับ ได้กันไปคนละ สามสี่ ตัว
เจ็ดเดี๋ยวกูจะ อ้างเยอะจะกลัวอะไร กี่ตัวนะ
นี่ซื้อถักสี่ไม่ได้ไม่ใช่ถักแปดด้วยถักสี่
เกี่ยวอ่ะ
กำพงกำพงตีได้
ไม่เยอะอ่ะ
ว่าจะเย็นว่าว่าจะเย็นเพื่อนพันไม่เย็น
เอาปลาหายเว้ย
เอาเย็นก็เฟือนนี่หว่า
เฮ้ย กองไหนวะ
โอ้เด็กกูเบนนะเด็กกูเบนเอาตัวนี้นะ อันลังเก้าห้ากันเนี่ย อันลังเก้าห้าเนี่ย อันลังเก้าห้าเราก็เปลี่ยนแล้วป๊บป๊บโอ้ดูอะไรจู้ดูก่อน
เออแป๊บเดียวเด้อ
นี่ชุดนะ นี่กล้องเป็นแมว
โอ้แมวได้ทุกตัวเลยที่ตัวเลยเนี่ย
รถไปซ่องนู่น
น่ามามาเป็นไง
สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อะไรรถตก หันมองเอาเยอะ
อ่าอ่าได้ได้
สองไปสองตัวนี้นะ